ครั้งแรกในชีวิตกับการเล่นไวกิ้งที่สวนสนุกดรีมเวิลด์จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เข้าแถวต่อคิวนะครับ ไม่มีใครเลย มีแค่ผมคนเดียวไวกิ้งไวกิ้งเขามีระดับอนุบาล ระดับประถม ระดับมัธยม ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาเอก แต่เราจะขึ้นปริญญาเอกนะครับ แล้วมีผมเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ปิดแล้วโอ้ปริญญาเอกนะครับไอ้ตรงเนี้ยทุกคนเราไม่ต้องจับก็ได้นะครับ เราปล่อยมันเลย เราจะไม่หลุดออกจากเครื่องเล่นเลยนะครับทุกคนสบายมาก เอ้ย เออ เออเออ เราปล่อยมันเลย สบายสบาย เห็นไหมทุกคนเราไม่จำเป็นต้องจับเลยนะครับ จบรอบแล้วนะครับทุกคนนี่คือการเล่นไวกิ้งครั้งแรกนะครับ ถ้าถามว่าเสียวไหมก็ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> 10 เต็ม 10นะครับ เรื่องความสนุกไวกิ้งดรีมเวิลด์นะครับเล่นกันเยอะๆนะครับ